ำหรับช่วงเวลาตอนกลางวันนับว่าเป็นช่วงเวลาหนึ่งที่มีความน่าสนใจไม่น้อยเลยทีเดียวสำหรับการขายของ เพราะเป็นอีกช่วงเวลาที่คนส่วนมากจะออกมาพักเที่ยง ออกมาหาอาหารมื้อกลางวันทานกัน ซึ่งถ้าอยากจะขายของ โดยเฉพาะกับของกินแล้วนั้น รับรองได้ว่าจะต้องขายดีไม่แพ้ตอนเช้าและตอนเย็นแน่ๆ วันนี้เว็บไซต์ thaifranchisecenter.com ก็ได้มีไอเดียมานำเสนอสำหรับการขายของในช่วงกลางวันมาฝากค่ะ 1. อาหารตามสั่ง เหมาะอย่างยิ่งที่จะขายในช่วงเวลากลางวันที่คนจะออกมาหาอาหารกลางวันทานกัน ถึงแม้ว่าจะเหนื่อยไปบ้างเพราะต้องจ่ายตลาดซื้อของเตรียมวัตถุดิบกันทุกวัน แต่ถ้าหากทำอร่อยและมีทำเลขายที่ดี ค่าตอบแทนที่จะได้นั้นรับรองว่าคุ้มค่าไม่ผิดหวังแน่นอน ราคาขาย 40-50 บาท ทำเลในมหาวิทยาลัย โรงเรียน ใกล้ๆบริษัทและโรงงาน แหล่งชุมชน 2. ส้มตำอาหารอีสาน อาหารยอดฮิตรสชาติถูกใจใครหลายๆคนจะไม่ขายดีได้ยังไง โดยอาจจะขายส้มตำและเมนูอาหารอีสานต่างๆ เช่น น้ำตก คอหมูย่าง ไก่ย่าง ปลาดุกย่าง เป็นต้น พร้อมข้าวเหนียวและผักเคียง ขายได้ทั้งแบบมีร้านเป็นของตัวเองให้ลูกค้านั่งทาน หรือจะขายแบบเป็นรถเข็นที่ลูกค้าห่อกลับบ้านอย่างเดียวก็ได้ ราคาขาย 40-60 บาท ทำเลใกล้ๆบริษัทและโรงงาน แหล่งชุมชน ตลาดนัดทั่วไป 3. ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวถือว่าเป็นอีกหนึ่งเมนูยอดฮิตที่เหล่าคนทำงานหรือใครหลายๆคนจะเลือกทานกันในช่วงพักเที่ยง ก๋วยเตี๋ยวนั้นก็มีอยู่หลายแบบ เช่น ก๋วยเตี๋ยวไก่ ก๋วยเตี๋ยวเป็ด ก๋วยเตี๋ยวต้มยำ ก๋วยเตี๋ยวน้ำตก เป็นต้น โดยผู้ขายควรที่จะพิถีพิถันกับการลวกเส้นและวัตถุดิบสักนิด และเลือกขายในทำเลที่ดีๆ อย่างในชุมชนหรือใกล้แหล่งทำงานเป็นต้น ราคาขาย 45-55 บาท ทำเลใกล้ๆกับบริษัทและโรงงาน สถานศึกษา แหล่งชุมชน ตลาดนัดทั่วไป 4. ข้าวมันไก่ ถือว่าเป็นเมนูยอดฮิตน่าขายสำหรับในช่วงเวลากลางวันเช่นกัน ซึ่งข้าวมันไก่นั้นสำคัญมากๆที่จะต้องใส่ใจในทุกรายละเอียดของวัตถุดิบทุกส่วน ทั้งน้ำจิ้ม ตัวไก่และตัวข้าวมัน รวมไปถึงน้ำซุปที่จะแถมมาให้ทานพร้อมกับข้าวด้วย ราคาขาย 35-60 บาท ทำเลสถานศึกษาใกล้ๆกับบริษัทหรือโรงงาน แหล่งชุมชน ตลาดนัดทั่วไป 5. ขายข้าวไข่เจียว เมนูทำง่าย ทานง่าย ทานได้ทุกเพศทุกวัย ลงทุนก็ไม่ยากมาก เพียงมีข้าวสวยร้อนๆ ไข่และเครื่องเคียงที่จะใส่ในไข่เจียว ดังนั้นจึงสามารถขายได้ในราคาไม่แพง อีกทั้งยังเป็นที่นิยมชมชอบในหมู่คนทั่วไป เรียกได้ว่าเป็นเมนูยอดฮิตกันเลยทีเดียว ราคาขาย 25-40 บาท ทำเลสถานศึกษาใกล้ๆบริษัทตลาดนัดหรือแหล่งชุมชน 6. ขายข้าวราดแกง ข้าวราดแกงมีกับข้าวหลากหลายรอให้ลูกค้าได้เลือก อีกทั้งอาหารที่สามารถสั่งได้อย่างรวดเร็ว เหมาะสำหรับช่วงพักเที่ยงที่เร่งรีบของเราพนักงานบริษัท หรือลูกค้าสามารถเลือกกับข้าวที่ต้องการที่จะกินได้เลย โดยที่ไม่ต้องรอนาน ราคาขาย 30-50 บาท ทำเลตามโรงอาหารสถานศึกษาใกล้ๆบริษัทหรือชุมชน 7. แฟรนไชส์ไอศครีม ท่ามกลางอากาศร้อนๆของประเทศไทย ของที่มีแววว่าจะขายดีก็คือของที่ให้ความเย็นอย่างไอศครีมเนี่ยแหละ ของหวานทานง่ายมีรสชาติหลากหลาย ให้เด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานดี ทั้งยังสมัยนี้ยังมีแฟรนไชส์ไอศครีมหลากหลายเจ้าให้ได้เลือกขายกันอีกด้วย ราคาขายประมาณ 20-30 บาท ทำเล ขายตามในชุมชน ในรูปแบบของรถเข็น ใกล้ออฟฟิศหรือตามโรงเรียน 8. ขายผลไม้ เมื่อทานมื้อหลักกันไปแล้ว การทานของหวานหรือผลไม้ตบท้ายก็เป็นอะไรที่ไม่เลวกันเลยทีเดียว อีกทั้งหลายๆ คนโดยเฉพาะสาวๆ ก็เริ่มหันมารักสุขภาพและทำผลไม้เป็นของว่างหลังมื้ออาหาร หรือระหว่างวันดังนั้น การขายผลไม้ก็เป็นไอเดียหนึ่งที่น่าสนใจ ที่จะขายในช่วงกลางวันเช่นกัน ราคาขายราคาประมาณ 15 บาทขึ้นไป ทำเล ขายตามในชุมชน รูปแบบของรถเข็นใกล้ออฟฟิศสถานศึกษาหรือในตลาด 9. ขายเสื้อผ้า อันที่จริงการขายเสื้อผ้านั้นสามารถขายกันได้ตลอดทั้งวัน แต่ในช่วงของตอนกลางวันดูท่าว่าจะโอกาสที่จะเห็นคนเยอะมากที่สุด เสื้อผ้าที่ขายนั้นอาจจะเป็นเสื้อผ้าแฟชั่นที่มีสไตล์ทันสมัยหรือสไตล์ออกผู้ใหญ่ดูสักหน่อย เหมาะมากๆสำหรับการวางขายที่ตลาดออฟฟิศให้กับพนักงานบริษัทหรือคนทำงานได้มาเลือกซื้อเลือกหากัน ราคาขายประมาณ 100-300 บาทตามสภาพและรูปแบบของเสื้อผ้า ทำเลในตลาดตลาดค้าขายที่ใกล้ออฟฟิศ 10. ขนมจีนสำหรับเมนูเส้นเหนียวนุ่มที่ทานกับน้ำยาแบบต่างๆ เช่น น้ำยาป่า น้ำยากะทิ หรือทานกับแกงบางชนิดก็ได้ เช่นกัน และควรที่จะมีผักเคียงทานพร้อมกับขนมจีนด้วย เช่น แตงกวา โหระพา ถั่วงอก ผักชีลาว เป็นต้น ราคาขายประมาณ 30-40 บาท ทำเลในตลาดใกล้ออฟฟิศหรือในชุมชน และทั้งหมดนี้ก็ถือได้ว่าเป็นอีกเพียงส่วนหนึ่งสำหรับของยอดนิยมที่ขายกันในช่วงเวลากลางวัน อันที่จริงยังมีสินค้าและของกินอีกมากมายที่สามารถนำออกมาขายกันได้อีกค่ะ